สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ บิงโกลแพลนท์โปรตีนนะครับแหล่งโปรตีนของวัย สี่สิบ บวก ต้องบอกเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นสินค้าที่ตัวผมเองเนี่ยออกแบบมาให้ตัวผมเองทานด้วย เพราะตัวผมเองเนี่ยแพ้นมวัวแพ้แลคโตสที่อยู่ในนมนะครับ plant protein หรือว่าโปรตีนจากพืชก็เลยเป็นทางออกที่ดีที่สุด เรามาดูกันนะครับว่าอาการขาดโปรตีนเนี่ยจะส่งผลยังไงต่อร่างกายของเราบ้าง โดยเฉพาะคนที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ อย่างแรกนะครับเรามักจะมีรอยเหี่ยวย่น ริ้วรอยเยอะ ผิวแห้งนะครับ บางคนถูกทักเป็นคุณลุงคุณป้าแบบนี้ใช่ไหมโอ้โห เรานี่ไม่ happy เลย อาการที่สองที่หลายคนเป็นนะ รวมถึงตัวผมด้วยเนี่ย เรารู้สึกว่าทำไมเนื้อของเรามันเหลวหย่อนยานลงใช่ไหมไม่รู้สึกกระชับเหมือนตอนที่เรายังหนุ่มๆสาวๆอยู่นะ ใส่ชุดอะไรก็ตามเนี่ยเรารู้สึกไม่มั่นใจเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแขนที่ห้อยลงมาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเนื้อบริเวณด้านข้างนะครับที่มันเหลวที่มันเพลออกมา และหลายคนนะพอเราอายุมากขึ้นนะจะเกิดอาการอะไรก็คือนอนไม่หลับเหนื่อยง่ายนะไม่ว่าจะดูซีรีส์แล้ว หรือว่าปิดไฟแล้วก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดี อีกอาการหนึ่งนะครับที่หลายๆคนมักจะเจอเลยก็คือผมร่วงและเล็บหักง่ายใช่ไหมพอหวีผมทีนึงนะสระผมทีนึงโอ้โห ผมร่วงออกมาเป็นกำๆเลย แต่ถ้าเกิดร่างกายของเราขาดโปรตีนมากๆ จะเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้เราต้องให้ความสำคัญกับมันด้วยนะครับเราอาจจะเจออาการมือเท้าข้อต่อบวมน้ำนะ เพราะโปรตีนเนี่ยมันจะช่วยควบคุมความสมดุลของน้ำในร่างกายของเราด้วย หรือว่าบางคนที่มีอาการขาดโปรตีนอย่างรุนแรงเนี่ยจะพบกับกล้ามเนื้อที่ฝ่อลงแบบนี้ โอ้โห น่ากลัวมากนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยจะอ่อนแรงแล้วก็ลีบทั่วร่างกาย และอีกอาการหนึ่งนะ นั่นก็คือแผลที่เกิดขึ้นทั่วร่างกายเนี่ยจะหายช้าลง เพราะจริงๆต้องบอกว่าโปรตีนนะ อย่างที่เราเคยเรียนกันตอนเด็กๆนะว่าโปรตีนเป็นส่วนที่ช่วยมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย อาการต่างๆที่เมื่อสักครู่นี้เกิดขึ้น หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการขาดโปรตีนล่ะ ต้องมาเข้าใจก่อนนะว่าการที่เราบริโภคโปรตีนเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะนำไปสร้างเป็นส่วนต่างๆเหล่านั้นยังไงนะครับพอเราบริโภคโปรตีนเข้าไปนะ มันจะผ่านไปที่กระเพาะนะ ที่กระเพาะของเราจะมีน้ำย่อยที่เรียกว่าเพปทิเดสนะครับ มาย่อยให้อาหารที่เราบริโภคเข้าไปกลายเป็นโพลีเพปไทด์นะ จะเห็นจากภาพข้างล่างนี้นะ ว่ามันจะเป็นเส้นใยที่เล็กลงเรื่อยๆนะครับ จากนั้นมันจะถูกผ่านไปยังลำไส้นะ พอไปถึงที่ลำไส้แล้วนะ เปปไทด์ต่างๆเหล่านั้นจะถูกย่อยกลายเป็นกรดอะมิโน และดูดซึมเข้าไปในร่างกายผ่านลำไส้และไปยังกระแสเลือด จากนั้นเนี่ยกรดอะมิโนที่อยู่ในกระแสเลือดนะครับมันจะส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อส่วนต่างๆ เม็ดเลือด ฮอร์โมน เอนไซม์ แล้วก็ภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ ทั่วร่างกายเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าโปรตีนเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆกับการใช้ชีวิตของพวกเรานะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงนะว่าเอ๊ะหลายคนทำไมอายุเยอะขึ้นแล้วนอนไม่หลับ ขาดโปรตีนแล้วนอนไม่หลับ เพราะว่าโปรตีนใช่ไหมเป็นส่วนหนึ่งของฮอร์โมนด้วย มันจะนำกรดอะมิโนเหล่านี้ไปสร้างเป็นฮอร์โมนนะครับ ซึ่งมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ช่วยควบคุมการนอนหลับของคนเรา นั่นก็คือเซโรโทนินนั่นเอง นี่ก็คือเหตุผลนะครับที่เวลาเราขาดโปรตีนเนี่ยมันก็จะเกิดอาการต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นกับร่างกายของพวกเรา อยากจะให้พวกเราดูรูปอีกรูปหนึ่งนะครับนี่คือเนื้อ หนึ่ง กิโลกรัม เปรียบเทียบกับไขมัน หนึ่ง กิโลกรัมนะ ในการบริโภคโปรตีนเข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเนื้อถูกไหมโปรตีนจะกลายเป็นเนื้อนะ ส่วนไขมันเนี่ยมันเกิดจากการที่เราบริโภคน้ำตาลเข้าไปนะ หรือว่าแป้งหรือน้ำตาลเข้าไปเนี่ย พอร่างกายของเรานำไปใช้ไม่ได้เนี่ย มันจะกลายเป็นไขมันที่สะสมนะครับ เพราะฉะนั้นนะ หนึ่ง กิโลในร่างกายของเรา ถ้าเกิดมันเป็นเนื้อนะ จากการที่เราบริโภคโปรตีนเนี่ย มันจะมีขนาดเล็กนิดเดียวเอง แต่ถ้าเกิดมันเป็นไขมัน เห็นไหม ขนาดของมันเนี่ยใหญ่เกือบสามเท่าเลย และต้องบอกอย่างนี้นะครับ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยเป็นเตาเผาไขมันอย่างดี ดังนั้นใครที่อยากจะลดไขมันในร่างกายนะ เราต้องบริโภคโปรตีนเข้าไปเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะครับ อยากจะเล่าตัวเลขอย่างนี้นะว่ากล้ามเนื้อ หนึ่ง กิโลสามารถเผาผลาญพลังงานได้ถึง สิบสาม กิโลแคลอรี่ต่อวันเลย ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าแล้วเราควรจะบริโภคโปรตีนเท่าไหร่ถึงจะพอต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าสำหรับการบริโภคโปรตีนเพื่อให้สุขภาพดีนะครับ เราควรจะบริโภคในปริมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราหนัก หกสิบ กิโลกรัมใช่ไหม เราก็ควรจะบริโภคโปรตีนต่อวันเนี่ย หกสิบถึงเก้าสิบ กรัมนะครับ อย่างตัวผมเองน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม อ่า ดังนั้นเนี่ยผมก็ควรจะบริโภคโปรตีนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กรัม แต่สำหรับผู้ใหญ่นะครับในวัย สี่สิบ บวกขึ้นไปเนี่ยนะ หรือว่าผู้ที่ออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยเราต้องการปริมาณโปรตีนที่มากขึ้นนะ ควรจะบริโภคปริมาณโปรตีนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะ ดังนั้นยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเราหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมเนี่ยเราควรจะบริโภคโปรตีน หนึ่งร้อยห้า กรัมนะ ถ้าเกิดเราหนัก แปดสิบ กิโลกรัมเราก็ควรจะบริโภคโปรตีนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ยกตัวอย่างถ้าเกิดผมน้ำหนัก แปดสิบ กิโลนะครับ เอาตัวเลขกลมๆเนาะ ผมควรจะบริโภคปริมาณโปรตีนต่อวันเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เราลองมาดูกันว่าอาหารวันวันหนึ่งที่เราทานไปเนี่ยนะ มันมีจำนวนปริมาณโปรตีนที่เพียงพอ ที่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมหรือเปล่า ในมื้อเช้านะ หลายคนอาจจะกินไข่ไก่ แล้วก็กาแฟใส่นมสักแก้วหนึ่งใช่ไหมลองมาดูกันว่ามีปริมาณโปรตีนเท่าไหร่ กินไข่ไก่หนึ่งฟองเนี่ยได้รับโปรตีนประมาณ เจ็ด กรัมนะครับ นมหนึ่งแก้วนะได้โปรตีนประมาณ แปด กรัม พอมาถึงมื้อเที่ยงอ่าหลายคนกินกะเพราหมูไข่ดาวใช่ไหมมาดูกันว่ากะเพราหมูไข่ดาวมีปริมาณโปรตีนเท่าไหร่นะหมู หนึ่งร้อย กรัม มีปริมาณโปรตีน ยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับไข่ดาวหนึ่งฟองมีปริมาณโปรตีน เจ็ด กรัม พอถึงมื้อเย็นนะหลายคนอาจจะกินง่ายๆใช่ไหมกินก๋วยเตี๋ยวหมูอ่ะมาลองดูว่ามีโปรตีนกี่กรัมนะครับหมู หนึ่งร้อย กรัมนะมีปริมาณโปรตีน ยี่สิบเอ็ด กรัม ดังนั้นเนี่ยรวมออกมาแล้วนะเจ็ด กรัมบวก แปด กรัมบวก ยี่สิบแปด กรัมบวกกับอีก ยี่สิบเอ็ด กรัมออกมาเพียง หกสิบสี่ กรัมเท่านั้น ยังห่างไกลกับปริมาณโปรตีนที่ตัวผมเนี่ยควรจะบริโภคในหนึ่งวันเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนะครับการบริโภคโปรตีนเสริมเนี่ยโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปที่ต้องการปริมาณโปรตีนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะเป็นเรื่องที่จำเป็นเลยเพราะว่าร่างกายของเรานะมันมีการเสื่อมสลายไปเร็วขึ้นแล้วมันก็มีการสร้างใหม่ขึ้นมาที่ช้าลงนะดังนั้นโปรตีนที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ยต่อวันมันไม่พอนะครับเราจึงต้องการโปรตีนเสริมในร่างกายของเราทีนี้เรามาลองดูกันว่าทำไมเราควรจะเลือกบริโภคโปรตีนจากพืชนะครับโปรตีนจากพืชมีข้อดีอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งนะไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำกว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย <laughs> ใครที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายนะต้องบอกเลยว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยเหมาะสำหรับพวกเรามากกว่าอย่างที่สองนะครับจากการที่เราบริโภคโปรตีนจากพืชเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์เข้าไปด้วยนะเพราะฉะนั้นมันช่วยในเรื่องของการย่อยแล้วก็การขับถ่ายของเราอย่างที่สามเนี่ยต้องบอกว่าการบริโภคโปรตีนจากพืชนะครับมีการเกิดกรดยูริกค่อนข้างน้อยนะช่วยลดการทำงานของไตของเราด้วยเราอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้อวัยวะของเราเนี่ยมันทำงานหนักใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเลือกบริโภคโปรตีนจากพืชเนี่ยมีส่วนช่วยในส่วนนี้ด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะหลายคนธรรมะธรรมโมใช่ไหมเราไม่อยากจะต้องฆ่าสัตว์ใช่ไหมเราไม่อยากจะต้องทรมานสัตว์ต้องบอกอย่างนี้นะว่าเรื่องของการทรมานสัตว์เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับถ้าเกิดเราดื่มนมจากวัวนะเราลองนึกภาพว่าปกติวัวจะมีนมออกมาตอนไหนวัวจะมีนมออกมาปริมาณมากก็ตอนที่มีลูกถูกไหมลูกจะมาดื่มนมจากเต้าแต่ถ้าเกิดทำการเลี้ยงวัวเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยเขาต้องฉีดฮอร์โมนให้วัวให้มันมีนมอยู่ตลอดเวลาแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรเขาต้องเอาเครื่องปั๊มนมเนี่ยมาติดอยู่กับนมวัวอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเพื่อผลิตนมวัวลองนึกภาพนะครับถ้าเกิดมีการปั๊มนมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเต้านมของวัวมันจะเกิดอาการอักเสบขึ้นดังนั้นเนี่ยคนที่เลี้ยงคนที่ทำเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ต้องฉีดยาปฏิชีวนะเข้าไปเพื่อลดการอักเสบเพื่อลดการติดเชื้อของเต้านมของวัวด้วย ดังนั้นการบริโภคนมวัวเข้าไปเนี่ยต้องบอกเลยนะว่ามีความเสี่ยงนะในการที่เราจะได้รับพวกฮอร์โมนหรือว่ารับพวกยาปฏิชีวนะเข้าไปรวมถึงเป็นการทรมานสัตว์อีกด้วยทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในบิงโกลแพลนท์โปรตีนของเราเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างเมื่อสักครู่นี้พูดไปแล้วใช่ไหมว่าเรามีโปรตีนจากพืชนะครับซึ่งให้พลังงานต่ำนะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายนะแล้วก็มีไฟเบอร์ช่วยในการย่อยแล้วก็ขับถ่ายนะครับมีกรดยูริกน้อยนะลดการทำงานของไตอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องทรมานสัตว์ด้วยนะครับนอกจากนั้นนะเรายังมีการเพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระเข้าไปด้วยอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ตัวผมมากๆเลยเพราะว่าตอนเราอายุมากขึ้นใช่ไหมเราใส่ใจกับสุขภาพเราไม่อยากเป็นโรคร้ายต่างๆต้องบอกนะครับว่าสารต่อต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นสิ่งที่คนที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะต้องใส่ใจแล้วก็บริโภคด้วยเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องอะไรจะช่วยเรื่องการชะลอการเสื่อมโทรมของเซลล์ทั่วร่างกายอีกทั้งจะช่วยให้เราอ่อนเยาว์กว่าอายุนะเหี่ยวย่นช้าลงแล้วก็ยังช่วยเพิ่มภูมิต้านทานการเกิดโรคนะครับไม่อ่อนเพลียง่ายอีกอย่างที่สำคัญก็คือป้องกันโรคมะเร็งนะครับโดยเฉพาะคนที่มีอายุเพิ่มขึ้นนะต้องบอกเลยว่าในบิงโกลแพลนท์โปรตีนของเราเนี่ยนะครบจบในซองเดียวนะครับมีทั้งโปรตีนพืชนะแล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเนี่ยอยู่ในซองเดียวเลยโปรตีนจากพืชที่เราเลือกมาใส่ในบิงโกลแพลนท์โปรตีนนะครับเป็นโปรตีนจากพืชที่เป็น non จี เอ็ม โอ นะครับหรือว่าไม่มีการตัดแต่งพันธุกรรมนะครับมีทั้งหมดสี่ชนิดจากถั่วเหลืองนะจากอัลมอนด์จากถั่วลันเตาทองแล้วก็จากข้าวสีน้ำตาลนะครับต้องบอกอย่างนี้นะความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งมากๆเลยก็คือเป็นโปรตีนแบบ isolated protein หรือว่าเป็นโปรตีนสกัดนะดังนั้นจึงมีปริมาณของแป้งที่ต่ำมากๆนะต่างจากโปรตีนพืชทั่วไปที่มีปริมาณแป้งเนี่ยสูงยิ่งกินยิ่งอ้วนอีกทั้งยังย่อยง่ายแล้วก็ให้โปรตีนสูงถึง ยี่สิบ กรัมต่อซองและยังมี บี ซี เอ เอ นะครับซึ่งเป็นกรดอะมิโนสามชนิดที่ร่างกายของเราไม่สามารถผลิตเองได้นะและมีความจำเป็นในการสร้างกล้ามเนื้อจากที่เห็นในรูปนะครับนี่คือโปรตีนนะแบรนด์ดังเลยนะต้องบอกว่าแบรนด์ดังนะที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะเปรียบเทียบกับบิงโกลแพลนท์โปรตีนของเราเมื่อชงทิ้งไว้หนึ่งคืนเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าบิงโกลแพลนท์โปรตีนเนี่ยเป็นโปรตีนสกัดนะดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทิ้งไว้นานแค่ไหนนะครับโปรตีนก็จะไม่มีการตกตะกอนใช่ไหมแต่ดูอันนี้นะครับมีปริมาณแป้งที่มากเขาไม่ได้สกัดโปรตีนออกมาดังนั้นเนี่ยมันก็เกิดการตกตะกอนเกิดขึ้นอย่างที่เห็นนะครับพอเราช้อนเจ้าตะกอนนี้ขึ้นมามันเป็นแป้งหนืดๆอย่างนี้เลยนะนี่คือโปรตีนแบรนด์ดังเลยนะเปรียบเทียบกับของบิงโกลแพลนท์โปรตีนของเรานะครับตักขึ้นมาเนี่ยยังเนียนยังใสอยู่นี่คือความแตกต่างนะถ้าเกิดใครบริโภคโปรตีนพืชอยู่แล้วเนี่ยคุณลองทำการทดลองนี้ง่ายๆด้วยตัวเองเลยชงน้ำในปริมาณปกตินะทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วดูว่ามันตกตะกอนหรือเปล่ามันกลายเป็นก้อนแป้งเหนียวๆหรือเปล่านอกจากนั้นนะครับในบิงโกลแพลนท์โปรตีนเนี่ยเราใช้ fibercreme นะครับซึ่งเป็นใยอาหารไฟเบอร์นะเป็นนวัตกรรมครีมเทียมใยอาหารสูงนะครับช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของ โรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วยนะแถมยังมีพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ช่วยในการขับถ่าย และที่สำคัญนะ รสชาติดีมากหอมนุ่มเหมือนครีมเลย แล้วสำหรับคนที่ห่วงเรื่องน้ำตาลนะครับ หรือว่าใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยถามว่ากินได้ไหม บอกเลยว่ารับประทานได้นะ เพราะว่าไม่มีน้ำตาลนะครับ แต่มีรสหวานจากธรรมชาติ มาถึงสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เราเลือกใช้ในบิงโกลแพลนท์โปรตีนของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่พิเศษมากๆนะตัวนี้เนี่ยสารตัวนี้มีชื่อว่า spectra นะครับ เป็นสารสกัดจากผักผลไม้และสมุนไพรกว่า ยี่สิบเก้า ชนิดนะ ให้ค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ หรือว่าเราเรียกว่า ORAC Score นะครับ สูงถึง สี่หมื่น ไอ ยู ต่อ หนึ่ง กรัมนะ คนทั่วไปเนี่ยต้องการเพียง หนึ่งหมื่น ไอ ยู เท่านั้นนะ เรามีถึง สี่หมื่น ไอ ยู ด้วยกัน และจากการวิจัยนะครับ พบว่าสาร spectra เนี่ยช่วยให้ร่างกายสามารถสร้างไนตริกออกไซด์ได้เพิ่มขึ้นถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไนตริกออกไซด์นะครับเป็นสารที่ทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยขยายออกซิเจนและสารอาหารเนี่ยสามารถเดินทางไปยังเซลล์ได้มากขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน โรคหัวใจแล้วก็โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วย แล้วก็ยังมีผลงานวิจัยที่บ่งชี้ว่า spectra นะครับช่วยให้เซลล์เนี่ยสามารถเผาผลาญออกซิเจนได้ดีขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ช่วยอะไรบ้างหนึ่งนะครับทำให้มีพลังมากขึ้นนะเราจะรู้สึกเหนื่อยน้อยลงนะครับทำให้เราควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น แล้วก็เซลล์เนี่ยสามารถฟื้นฟูและขับของเสียได้ดีขึ้น ผิวพรรณผ่องใสแก่ช้าลงนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้หัวใจของเราเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้น และนี่คือผังนะครับที่เปรียบเทียบค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระของสาร spectra นะครับเปรียบเทียบกับสารอื่นๆนะเราเคยได้ยินแอสตราแซนตินใช่ไหมแอสตราแซนตินเนี่ยมีค่า ORAC Score อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับแต่ว่า spectra ของเราเนี่ยมีค่า ORAC อยู่ถึง สี่หมื่น ไอ ยู ด้วยกัน และนี่นะครับคือใบรับรองที่ผู้ผลิต spectra นะครับออกให้กับบิงโกลแพลนท์โปรตีนซึ่งเราเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยนะที่ได้รับหนังสือรับรองแบบนี้นะเพราะว่าเราใส่ spectra เข้าไปเนี่ยเต็มโดสเลย ดังนั้นบิงโกลแพลนท์โปรตีนนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับโปรตีนพืชชนิดอื่นๆเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างหนึ่งนะครับเป็นโปรตีนสกัดที่เหลือแป้งน้อยมากเห็นไหมเราจะเห็นจากรูปแล้วว่าบิงโกลแพลนท์โปรตีนเนี่ยไม่มีแป้งที่ตกตะกอนอยู่เลยนะอย่างที่สองก็คือเรามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีอานุภาพสูงมากนะครับก็คือสาร spectra ของเรานั่นเองนะเหมาะสำหรับวัยอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับและเราก็มีการใช้ fibercreme นะมีใยอาหารสูงลดความเสี่ยงของโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดแถมยังอร่อยอีกด้วย วิธีการรับประทานก็ง่ายๆเลยนะครับฉีกบิงโกลของเรานะผสมน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเขย่าแล้วก็สามารถดื่มได้เลย ปริมาณแนะนำนะอยู่ที่ หนึ่ง ซองต่อ หนึ่ง มื้อนะครับก่อนมื้ออาหารประมาณ สามสิบ นาทีนะมันจะรู้สึกทำให้เราอิ่มนะแล้วก็อาจจะทานอาหารน้อยลงนะครับซึ่งหลายคนถามว่าแล้วเราบริโภคหลายซองได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าขอให้แบ่งเป็นมื้ออาหารนะ เพราะยังไงก็ตามเนี่ยการที่เรารับประทานโปรตีนเข้าไปในหนึ่งมื้อเลยเนี่ยร่างกายของเรานำไปใช้ได้แค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัมต่อมื้อเท่านั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องกินสองซองในหนึ่งมื้อนะครับ เราสามารถตอนเช้าเนี่ยกินหนึ่งซอง ตอนกลางวันกินหนึ่งซอง ตอนเย็นกินหนึ่งซองแบบนี้ได้ ถ้าเกิดอยากจะเพิ่มปริมาณโปรตีนในร่างกายให้มากขึ้นนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยต้องบอกว่ากินตอนเช้าหนึ่งมื้อนะ แล้วก็กินตอนเย็นอีกหนึ่งมื้อ ผลลัพธ์จากบิงโกลแพลนท์โปรตีนนะครับที่เมื่อเราบริโภคแล้วเนี่ยเราสามารถจะคาดหวังได้มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งก็คือกล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้นนะ เนื้อที่เหลวเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นและไขมันจะลดลง ข้อที่สองก็คือค่าเบาหวานและความดันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงในมุมที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าบิงโกแพลนท์โปรตีนเนี่ยไม่ได้เป็นการรักษาโรคเบาหวานหรือโรคความดันนะ อย่างที่สามก็คืออาการเกาต์นะครับ หรือว่าอาการปวดตามข้อต่างๆเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ ข้อที่สี่ผมจะร่วงน้อยลง แล้วก็ผิวพรรณจะเปล่งปลั่งมากขึ้นนะครับ ข้อที่ห้าก็คือมีความคล่องแคล่ว มีแรงกระปรี้กระเปร่า แล้วก็เจ็บป่วยน้อยลง และนี่ก็คือภาพบทพิสูจน์นะครับ จากผู้ที่บริโภคบิงโกแพลนท์โปรตีนเนาะ จะเห็นได้ว่านะร่างกายเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ ไขมันนะ ไขมันลดลง เห็นไหม จากน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลเนี่ยลดลงเหลือเพียง เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปริมาณไขมันในร่างกายก็ลดลงด้วย และนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ จากผลลัพธ์ของการบริโภคบิงโกแพลนท์โปรตีนนะ จะเห็นได้ว่าพุงเนี่ยนะยุบลงไปชัดเจนเลย จะเห็นได้ว่าหน้าท้องเนี่ยยุบลงไปชัดเจนเลย เพราะเมื่อเรามีอายุเพิ่มขึ้นนะครับการเสื่อมสลายของร่างกายเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างรวดเร็วนะ แล้วก็การสร้างโปรตีนของร่างกายเนี่ยมันทำได้น้อยลง ดังนั้นการบริโภคโปรตีนเสริมเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็สำคัญเลยสำหรับทุกๆคนนะ โดยเฉพาะคนที่เริ่มมีสัญญาณต่างๆที่เมื่อสักครู่นี้พวกเราได้เห็นไปแล้วเนอะนั่นคืออาการที่ส่งสัญญาณและร่างกายของเราบอกเราแล้วว่าเรากำลังขาดโปรตีนอยู่ ดังนั้นบิงโกลแพลนท์โปรตีนนะครับจึงเป็นคำตอบที่เหมาะมากๆนะสำหรับคนที่มองหาผลิตภัณฑ์เสริมโปรตีนอยู่ เพราะนอกจากที่คุณจะได้โปรตีนจากพืชที่เป็นโปรตีนสกัดแล้วเนี่ยยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ทรงอานุภาพที่จะช่วยป้องกันสุขภาพของคุณให้ห่างจากโรคร้ายได้อีกด้วย